สวัสดีครับมาพบกับ ชาบ้านดอนครับตัวนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคูโบต้าครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับพี่น้องไม่มีด้านหน้าแล้วก็มีผานให้หนึ่งชุดนะครับชั่วโมงการทำงานแค่หกร้อยเจ็ดสิบเก้าชั่วโมงเท่านั้นเองครับพี่น้องโอ้โหนิดหน่อยนะครับสวยๆอย่างนี้แหละครับพี่น้องนะครับตัวนี้สวยๆงามๆครับผม ครับสามสิบสองแรงม้าคูโบต้านะครับ เก็บสีเรียบร้อยนะครับจุดต่างๆน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆจุดซีลต่างๆดูแลอย่างดีนะครับพี่น้องนะครับถ้าสนใจอยากจะ ซื้อก็โทรเข้ามากับ ชาบ้านดอนนะครับเรื่องของ นี่ครับโครงหลังคาเหล็กอย่างสวยๆเลยนะครับแล้วก็ราคาก็ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับพี่น้อง แล้วก็ชั่วโมงก็จิบๆเลยนะครับ แล้วก็จุดรั่วซึมต่างๆไม่มีนะครับเก็บเรียบร้อยกิ๊บกิ๊บ กิ๊บกิ๊บสวยกิ๊บกิ๊บครับพี่น้องต้องบอกว่านาทีนี้ราคานี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคูโบต้าชั่วโมงการทำงานน้อยนะครับผมแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยกันนะครับว่าเสียงเนี่ยระดับไหนนะครับผมเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับ นะครับสักครู่หนึ่งนะครับผม ครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าเลี้ยวยังไงเสียงยังไงและถ้อยเสียเป็นยังไง ชมกันเลยครับผม